สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ พบกับพอดแคสต์ KruBen WarHistory วันนี้ ในวันนี้ครับวันที่ สาม ตุลาคม ครบรอบเหตุการณ์ สามสิบเอ็ด ปีของยุทธการไอรีน ปฏิบัติการทางทหารของอเมริกันในสมรภูมิโมกาดิชู นครหลวงของประเทศโซมาเลียนะครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม และเรื่องราวเหล่านี้ถูกนำไปทำเป็นภาพยนตร์นะครับ ในชื่อเรื่องว่า Black Hawk Down หนังเรื่องนี้มีเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับอะไรบ้าง โปรดติดตามรับชมได้ในคลิปนี้ครับ ข้อหนึ่งครับพลทหารแบล็กเบิร์นในเรื่อง ซึ่งรับบทโดยโอร์แลนโดบลูมนะครับ นักแสดงหนุ่มมากฝีมือ ซึ่งโด่งดังมาจากบทของเลโกลัสในภาพยนตร์เรื่อง The Lord of the Ring ทั้งสามภาคนะครับ โดยบลูมนั้นมารับบทเป็นพลทหารแบล็กเบิร์นซึ่งถูกแสดงว่าเป็นเรนเจอร์หน้าใหม่ แต่ในความเป็นจริงแล้วพลทหารแบล็กเบิร์นมาถึงกรุงโมกาดิชูพร้อมกับเพื่อนๆเรนเจอร์คนอื่นๆ ข้อสองครับ ในฉากที่เนลสัน ซึ่งแสดงโดยอีแวนบริเมอร์ตะโกนใส่พลปืนกล เอ็ม สองสี่เก้า เพราะมายิงใกล้กับหูของเขา ซึ่งในขณะถ่ายทำเบรเมอร์หูหนวกชั่วขณะในฉากนี้จริงๆ ข้อสามครับ นี่คือภาพยนตร์จอเงินเรื่องแรกของนักแสดงดังอย่างทอมฮาร์ดี้ โดยเขารับบทเป็นพลทหารทรอมลี่ ซึ่งเขายังเคยรับบทเป็นพลทหารจอห์นฮานโนแวกในซีรีส์เรื่อง Band of Brothers อีกด้วย ข้อสี่ ถ้าสังเกตดีๆนะครับ ในหนังนั้นหน่วยเรนเจอร์หลายนายจะเขียนชื่อตนเองบนหน้าหมวกแคฟราซึ่งมันก็ดูไม่น่าผิดปกติอะไรนะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้ว กองทัพสหรัฐมีกฎข้อห้ามทหารขีดเขียนอะไรลงไปบนหมวกตนเอง ตั้งแต่ระหว่างสงครามเวียดนาม และหน่วยเรนเจอร์ที่โซมาเลียนะครับ ก็เคร่งครัดกับระเบียบนี้มาก แต่เนื่องจากในการถ่ายทำนะครับ โดยเฉพาะฉากการสู้รบในเมือง นักแสดงหลายคนและนักแสดงสมทบจะต้องสวมใส่เครื่องแบบเรนเจอร์เหมือนกันหมด และใบหน้าของพวกเขายังเต็มไปด้วยเมคอัพและฝุ่นจริงๆ จนแทบแยกไม่ออกว่าใครเป็นใคร ซึ่งทำให้ผู้กำกับริดลีย์สกอตต้องสั่งให้นักแสดงทุกคนทุกนายที่เข้าฉาก ให้เขียนชื่อตัวละครที่ตัวเองรับบทไว้บนหน้าหมวกเสียเลย แม้มันจะขัดกับความเป็นจริงนะครับ แต่ก็ไม่ใช่จุดที่คนดูส่วนใหญ่ใส่ใจนัก เพราะหลายคนมักคุ้นชินกับทหารอเมริกันที่มักจะเขียนชื่อหรือข้อความบนหมวกเหล็กของตนเอง ข้อห้า เสียงพูดผ่านวิทยุในภาพยนตร์บางส่วน คือเสียงจริงๆ ที่ถูกบันทึกในระหว่างการรบที่กรุงโมกาดิชู ระหว่างวันที่ สามถึงสี่ ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ข้อหกครับ เฮลิคอปเตอร์ Black Hawk และ Little Bird ทุกลำที่เข้าฉาก คือเฮลิคอปเตอร์จากกรมปฏิบัติการพิเศษทางอากาศที่ หนึ่งหกศูนย์ หน่วยเดียวกันกับที่เคยผ่านสมรภูมิโมกาดิชูจริงๆ และนักบินหลายนายที่เข้าฉาก ก็ยังเคยปฏิบัติการรบจริงในวันที่ สาม ตุลาคมอีกด้วย นอกจากนี้นักแสดงสมทบนะครับที่รับบทเป็นหน่วยเรนเจอร์หลายนาย ยังเป็นหน่วยเรนเจอร์จากกองพันที่สาม กรมเรนเจอร์ที่ เจ็ดสิบห้า อีกด้วย ข้อ เจ็ด ครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้ถ่ายทำที่เมืองราบัตและซาเล ประเทศโมร็อกโก ที่มีลักษณะคล้ายกับโซมาเลียมากที่สุด นักแสดงสมทบที่รับบทเป็นกองกำลังติดอาวุธของโซมาเลียทั้งหมดนะครับ เป็นทหารจากกองทัพโมร็อกโก ซึ่งโซมาเลียตอนนั้นยังคงเป็นรัฐล้มเหลว และยังอันตรายเกินกว่าจะเข้าไปถ่ายทำ ข้อ แปด ครับ ภาพที่ปรากฏบนจอมอนิเตอร์ เบื้องหลังนายพลการิสันนะครับ บางภาพคือเหตุการณ์จริงของวันนั้น ข้อ เก้า คำแสดงที่เรนเจอร์และทหารอเมริกันเรียกกลุ่มติดอาวุธโซมาเลียว่าไอ้ก้างหรือสกินนี่นะครับ ไม่ได้มาจากรูปร่างผอมแห้งของชาวโซมาเลีย แต่เป็นกลุ่มเผ่าพันธุ์ในนิยาย Starship Trooper ที่กำลังโด่งดัง โดยเผ่าสกินนี่คือเผ่าที่มีวัฒนธรรมแปลกประหลาดนะครับ เหมือนหลุดมาจากอีกโลกหนึ่ง จนเป็นสาเหตุที่ทหารอเมริกันใช้คำนี้เรียกพวกโซมาเลีย เพราะรูปแบบวัฒนธรรมที่ไม่คุ้นเคย ข้อ สิบ ครับ นักแสดงที่รับบทหน่วยเรนเจอร์และเดลต้าฟอร์สในภาพยนตร์ต้องผ่านการฝึกขั้นพื้นฐานที่ฟอร์ตเบนนิงก่อนมาแสดง ซึ่งในช่วงสัปดาห์สุดท้ายก่อนที่พวกเขาจะฝึกสำเร็จ ก็มีจดหมายปริศนานะครับ ถูกสอดเข้ามาใต้ประตูห้องนอนของพวกเขา ข้อความในจดหมายคือข้อความขอบคุณที่นักแสดงทุกคนเสียสละและทุ่มเทกับบทบาทที่ได้รับ พร้อมกับข้อความที่บอกว่า ขอให้เล่าเรื่องราวของพวกเราอย่างตรงไปตรงมา และชื่อที่ปรากฏท้ายข้อความคือรายชื่อของหน่วยเรนเจอร์ เดลต้าฟอร์ส และนักบินทุกนายที่เสียชีวิตในสมรภูมิโมกาดิชู ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม และอีกหนึ่งข้อครับแถมให้ข้อ สิบเอ็ด คำพูดจากตัวละครหนึ่งที่ชื่อฮูดในตอนท้ายที่บอกว่า เมื่อฉันกลับไปบ้านและมีคนถามว่านายทำไปทำไมวะ บ้าสงคราม บ้ารักชาติมากนักเหรอ ฉันจะตอบอย่างไรรู้ไหม ฉันจะไม่ตอบคำถามเฮงซวยนี้เลยแม้แต่คำเดียว เพราะบอกไปแล้วพวกเขาก็ไม่เข้าใจ พวกเขาไม่เข้าใจว่าเราทำไปทำไม พวกเขาไม่เข้าใจว่าสหายร่วมรบสำคัญกับเรามากแค่ไหน เชื่อหรือไม่ครับว่าบทพูดนี้ในตอนแรกไม่ใช่แบบนี้นะครับ เอริกบาน่า นักแสดงผู้รับบทฮูดจะต้องพูดว่าที่ฉันทำทั้งหมดนี้ก็เพราะหน้าที่และความรักชาติ แต่เมื่อเอริกบาน่านะครับได้อ่านบทและเขาก็คิดว่านี่มันไม่ใช่คำพูดที่ทหารอย่างฮูดจะพูดออกมา ทหารที่กรำศึกมาอย่างทรหดแบบนี้ เรื่องพวกนี้ไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาจะมานึกถึงเป็นอันดับแรก และมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ทหารในสนามรบจะใส่ใจ ดังนั้นเขาจึงปรึกษาเรื่องนี้กับลิลลี่สกอตนะครับผู้กำกับเพื่อขอเปลี่ยนบทพูดตรงจุดนี้ และผู้กำกับเองก็เห็นดีเห็นงามกับเรื่องนี้ และยกให้บาน่าคิดบทพูดในฉากนี้ขึ้นมาเองนะครับ และนี่จึงเป็นที่มาของคำพูดสั้นๆที่กลั่นออกมาจากความรู้สึกของทหารในสนามรบคนหนึ่ง ท่านผู้ชมครับ ผมว่าทุกท่านนะครับคงจะประทับใจกับบทบาทของ ฮูดนะครับสมาชิกของหน่วยเดลต้าฟอร์ส ตัวของฮูดนั้นเริ่มชีวิตการเป็นทหารจาก การที่เขาสมัครเข้าฝึกในหลักสูตรกองกำลังพิเศษนะครับ เอส เอฟ คิว ซี ในเดือนมิถุนายนและเขาได้รับการบรรจุอยู่ในกองรบพิเศษที่ห้า Green Beret โดยทำหน้าที่ในช่วงระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด พอถึงเดือนเมษายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด เขาเป็นหนึ่งในทหารจำนวนหกนายนะครับ ซึ่งได้รับการแต่งตั้งให้เป็นกองกำลังปฏิบัติการพิเศษที่หนึ่ง ชุดปฏิบัติการเดลต้าฟอร์ส โดยก่อนหน้านี้เขาตั้งใจที่จะสมัครเข้าฝึกอยู่ในโรงเรียนเรนเจอร์นะครับกับเพื่อนๆทหาร ซึ่งก็ได้ร่วมกันผ่านสมรภูมิโมกาดิชูมาด้วยกัน อย่างจอห์นเบลมาน ในฐานะ Ranger buddy ของเขา ในระหว่างการรบในกรุงโมกาดิชู นครหลวงโซมาเลียนะครับ เป็นครั้งแรกของหน่วยเดลต้าฟอร์ส ซึ่งถูกจัดกำลังออกเป็นหน่วยทหารขนาดเล็กหลายหน่วย โดยส่วนใหญ่เคลื่อนที่ทางอากาศด้วยการนั่งบนที่นั่ง ซึ่งติดอยู่ข้างลำตัวของเฮลิคอปเตอร์แบบ Little Bird ซึ่งมีขนาดเล็กและสามารถลงจอดบนอาคารได้ ในปฏิบัติการครั้งหนึ่งนะครับ พวกเขาได้รับคำสั่งให้กวาดล้างการต้านทานของกองกำลังโซมาเลีย ซึ่งภักดีต่อนายพลไอดิดและจับกุมลูกน้องคนสนิทของเขา ความรวดเร็วและความคล่องตัวของทั้งอากาศยานและกำลังพล ทำให้ภารกิจนั้นดำเนินไปอย่างรวดเร็ว มีการประสานการการปฏิบัติการกับกองกำลังภาคพื้นดินที่เคลื่อนพลเข้ามาสมทบในเวลาเดียวกัน เพื่อจับกุมลูกสมุนของไอดิด โดยในปฏิบัติการจับกุมครั้งนั้น ฮูดได้นำทีมของเขาบุกเข้าไป โดยตัวของเขาและลูกทีมล่อนลงจอดในอาคารที่ติดกับอาคารเป้าหมาย จากนั้นทีมของเขาก็บุกเข้าไปข้างในพร้อมกับทีมอื่นๆ หลังจากนั้นทีมของฮูดและคนอื่นๆนะครับ ยังทำหน้าที่สำคัญในการคุ้มกันจุดตกของเครื่องแบล็คฮอคของฝ่ายอเมริกัน ซึ่งมีนามเรียกขานว่า Super Six One หลังจากการรบในโซมาเลียจบลงนะครับ ฮูดยังทำหน้าที่อยู่ในหน่วยเดลต้าฟอร์สและได้รับการเลื่อนยศเป็นจ่าสิบเอก ฮูดยังคงรับใช้ชาติต่อไป และร่วมรบอยู่ในอัฟกานิสถานในปี สองพันหนึ่ง และทำหน้าที่เป็นครูฝึกให้กับกองทัพอีกด้วย จากนั้นฮูดทำงานให้กับ เวีย Global Group และดำรงตำแหน่งเป็นรองผู้อำนวยการศูนย์ฝึกอบรมปฏิบัติการพิเศษ คิงอับดุลลาที่สอง ในกรุงอัมมาน ประเทศจอร์แดน หลังจากนั้นฮูดเริ่มแสวงหาความสงบให้ชีวิต เมื่อเขารู้สึกอิ่มตัวกับชีวิตที่โลดโผนเสี่ยงตายแบบนี้ เขาจึงสมัครเข้าเรียนในด้านวิชาเภสัชกรรมนะครับ และเรียนจบในปี สองพันสิบสอง หลายคนอาจจะมองว่าชีวิตที่โลดโผนเสี่ยงตายของเขา และสงครามที่เขาเคยเผชิญคงจบลงแล้ว แต่สำหรับฮูดนะครับ การผันตัวเองมาเป็นเภสัชกร คือการทำสงครามอีกแนวรบหนึ่ง เพราะเขาจะต้องต่อสู้ดิ้นรน เรียกร้องสิทธิให้แก่เพื่อนทหารผ่านศึกของเขา ที่แทบจะกลายเป็นคนไร้ค่าบนแผ่นดินเกิดของตนเอง สำหรับผมแล้ว ผมทำใจไม่ได้ที่จะเสียเพื่อนไปแบบนี้ การเห็นพวกเขาตายอยู่ในสนามรบ ผมยังพอทำใจได้มากกว่า พวกเขาหลายคนทุกข์ทรมานจากสงคราม หลายคนหันมาติดยาเสพติด และผมเสียเพื่อนดีๆไปหลายคนให้กับสิ่งเหล่านี้ แม้ว่าฮูดจะมีอายุมากกว่าเพื่อนเภสัชกรส่วนใหญ่ของเขานะครับ แต่ฮูดก็ไม่ยอมแพ้ เขายังคงมุ่งมั่นในสิ่งที่ท้าทายและพิสูจน์ตัวเอง รวมทั้งยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนทหารผ่านศึกของเขา ซึ่งเพื่อนๆพร้อมใจเรียกเขาว่าด็อกเตอร์ฮูด และฮูดยังกล่าวอีกว่า ผมเชื่อว่ายังไม่มีคำว่าสายเกินไป คุณควรพยายามมีส่วนร่วมและเรียนรู้ในทุกๆสิ่ง พร้อมทั้งพัฒนามันต่อไป จากนั้นก็จงตอบแทนและเป็นผู้ให้จนกว่าลมหายใจเฮือกสุดท้ายของคุณจะหมดลง พอถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ชีวิตของจ่าฮูดก็เปลี่ยนไปอีกครั้ง เขาผันตัวเองจากการเป็นเภสัชกรนะครับ กลายมาเป็นนักธุรกิจแบบเต็มตัว ฮูดผลิตและขายซิก้าในแบรนด์ของตนเอง ภายใต้ชื่อของบริษัทฮูเทนยัง ซึ่งเป็นบริษัทที่เขาลงทุนกับเพื่อนเก่านามว่าทิมยัง นอกจากผลิตซิก้าแล้ว บริษัทของฮูดยังผลิตวิสกี้ โดยใช้ชื่อว่าฮูเทนยังอเมริกันวิสกี้ ท่านผู้ชมครับ ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องน่ารู้ของ Black Hawk Down นะครับ ภาพยนตร์ที่เกี่ยวข้องกับสมรภูมิโมกาดิชู ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ ในการติดตามรับชมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ